ตัดทุเรียนศรีสะเกษรุ่นแรก แปลงที่ 2 วันนี้วันที่ 22 เมษายน 2568 แปลงนี้ค่อนข้างที่จะแก่จัดนะครับ คนตัดต้องระวังพอสมควร เพราะว่ามีลูกสุกในต้นหลายลูก ใครที่เข้ามาที่หน้าสวนในช่วงนี้ก็จะมีทุเรียนสุกพร้อมทานให้กินที่หน้าสวนเลยนะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองเขื่อง ตำบลน้ำอ้อม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จากที่เราตัดแปลงที่ 1 ไปนะครับ เมื่อวันก่อนก็เริ่มมีคนทยอยเข้ามาซื้อไปทาน หรือมีแม่ค้าหลายๆเจ้าที่มารับเพื่อที่จะไปขายต่อทำส่งออนไลน์ก็เริ่มมีเข้ามาแล้วนะครับ ในช่วงแปลงแรกที่เราตัดเริ่มใกล้จะหมดแล้ว ตอนนี้เป็นแปลงที่ 2 ก็ตัดมาได้ประมาณ 2 ตัน เช็คเนื้อให้ดูนะครับ หนามน้องก็สีเข้ามีความหวานมันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าลูกเล็กขนาดนี้ยังสีสวยขนาดนี้ตัดเนื้อหนึ่งให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการพรีเมียมสำหรับคนที่อยากกินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษรุ่นแรก ใครที่ติดตามเกษตรปีศาจหรือช่องเกษตรผสมผสานสวนยายหนูมา ผมเองก็จะลงคลิปตลอดว่าทุเรียนรุ่นนี้เป็นทุเรียนที่เราทำช่วงผ่าฝน เราทำทุเรียนแบบไม่ได้กักโศก ไม่ได้อดน้ำ เป็นรุ่นที่มีค่อนข้างน้อยนะครับ เราก็เลยไม่ได้ทำส่งออกจะขายในเขตอีสานตอนล่าง ก็มีแม่ค้าเข้ามารับเยอะแล้วนะครับ ก็จะเริ่มทยอยตัดเรื่อยๆ แล้วก็จะมีรุ่นที่ 2 ก็จะไล่จากรุ่นนี้ก็จะมีสำหรับคนที่สนใจที่จะรับรุ่นแรก ก็เข้ามาได้ที่หน้าสวนนะครับ เราเองก็จะคัดลูก แยกเนื้อ แยกไซส์ แยกลูกที่มีเนื้อนะครับ 2 พูเม็ด 3 พูเม็ด ก็อยากให้เข้ามาดูที่หน้าสวนเองจะดีกว่า เพื่อจะดูพื้นของ ผมเองก็จะถ่ายคลิปให้ดูเบื้องต้นประมาณนี้ ยังไงก็เข้ามาดูแล้วก็หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ